โอ้ยอากาศดีค่ะเนาะหนาวก็ไม่ได้หนาว
สบายดี
นี่นี่มา
มาเฮ็ดหยังเมียกับลูกน่ะ ไม่พากันมาออกกำลังกายพี่น้องบรรยากาศดีดี อยู่หาดมโนรมย์เนาะ <laughs> มันเรียนนี่ยังกันนะ เลยมากขนาดนั้นเนาะ ทางคนก็เป็นทุ่งนาเขียวชอุ่มงามๆพี่น้อง
เอาลงมาละ
เดี๋ยวบ่าวเพชรจะหันให้พี่น้องเบิ่ง ดูทางนี้ก็จะเจอดอกไม้สวยงาม
อุ้ยเอาโดดลงทำไมอ่ะ
อ่าเห็นว่า อืม ดอกไม้สวยงามพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องเห็นบ่พุ่นน่ะ หาดมโนรมย์เลยพี่น้องเขาเจ้าให้คนมาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ อยู่มุกดาหาร ต้นเดี๋ยวก็ยกพี่น้องเห็นบ่ทาง ใกล้ๆพุ่นน่ะ ครับ ทางพุ่นมองไปก็แม่น
เฮ้ยกระเบิ่งแน่
โอ้ก็แม่นฝั่งลาวเด้อพี่น้องโอ้เขาเจ้ามีเรือนี่ขี่เอาเด้มอน อ่าคักอีหลีพี่น้อง เอ้ยอย่ากันนั่นเนาะเพิ่นก็ได้
มือบ่เทิงซ้ำ
<laughs> อืมระวังเด้อ
เศร้าเศร้าแม่ว่าหนูเล่นบ่
มันลื่นก็ย่านเพิ่นนั่น
อ่า
หัวแตกหัวแตกพี่น้อง
แม่ว่าเศร้าเล่นบ่เป็นนะบ่แม่
<laughs>
บ่แม่สิยกน้ำหนักเลย
เอายกก็ยก
น้ำหนัก
อืม
ยายอม
อืม เห็น อืม ว้ายกน้ำหนักพี่น้อง อืมต้องเล่นพี่น้องไง บรรยากาศโอ้สุดยอด <laughs> ระวังเด้อแม่เด้อ อืม <laughs> มาหน้ามักกันนี่พี่น้องเลย อืม มุกดาหารเนาะก็ หม่องท่องเที่ยวอันใดบ่าวเพชรรู้จักบ่าวเพชรก็สิพามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันไหนอันไหน
โอ้
ยัง
เป็นกล้ามได้เนี่ย
เออได้เล่นข้าม ว่าล่ะ
อย่าลง
อืม
เอาไว้
เอามามาลูกมา <laughs> มันอยู่ติดถนนพี่น้องเลย คักบรรยากาศยามแลงเนาะ
บ้าไปเบิ่งหาดมโนรมมึงดูล่ะเขาเห็นกันกัน
ไปไปไปย่างไปเบิ่งกันไป ไปพาพี่น้องย่างไปเบิ่ง ไปพี่น้องย่างไปเบิ่ง ไป แวบ แต่ลมแน่เด้อพี่น้องเด้อ ลมแน่ ลมแห้งหมดเนี่ย อ่าตัว บรรยากาศเขียวๆโอ้เสียงลมเด้อพี่น้องเด้อ อ่าตัว เป็นไรพี่น้อง
มันเป็นบังคับมันเต็มก่อนบ่
ว่า อย่าง ยอด ครับ ช่วงนี้มันหาโมงแรง แม่นว่าแม่ หาโมงแรงเนาะ รถจอดเต็มเลยพี่น้อง เริ่มมาเล่นน้ำแล้วอากาศมันกัน วันนี้ก็ซื้อว่ากับบ่ฮ้อนปานใดเด้ ก็พออยู่ได้ผู้สาวพี่น้อง อันนี้ซูมมันเลยเป็นภาพแบบนี้เลยพี่น้อง เออว่าเป็นซูม สาวก็พากันเล่นเป็นกลุ่มเป็นเพื่อนเขาเนาะ ผู้ขึ้นมากก็ขึ้น กัมพูชา ทางผมกับฟังเล่าได้ว่าพี่น้องเห็น อันนั้นก็จะเป็น แต่เราจะ นี่เบิ่งแต่นี่ เราสร้าง ครับ ได้พี่น้องแล้วก็อยากมาเล่นแล้วเนี่ยออกกำลังกาย เอาไปเลยสู้มา ยอดแล้วพี่น้องเนาะภาพหน้าสิบ่งามเลยเด้อพี่น้องเพราะว่าข่อย ว่าเนี่ยเขาเจ้ากำลังนั่งเมีย กำลังนั่งเมีย ว่าอยากเล่นเลยจะนั่งสูงไหนก็ว่าไปพี่น้องเลย อืม อ่า แบบนี้ มันอยากเล่นท่านี่นะเพิ่น ลมเลยเด้อพี่น้องตอนนี้ยินแต่เสียงลมพี่น้องเลยมีทางย่างลงไป ย่างไปฮอดโอ้ยนะมองรถว่ามองรถแล่นลงไปนะ ก็จะเอาลงมาเนี่ยแต่เฮาบ่ลงไปพี่น้อง ว่ามื้อนี้เฮามาเซิร์ฟเซิร์ฟนะแนวกำลังกายก็ดีพี่น้องพุ่นน่ะ มีหลายอันให้เล่น เรียกเล่นรถ นี่ต้นตะกบอยู่เนาะ อืม เพิ่นมักเล่นอันใด
จะเป็นตะของผู้ใหญ่
พอใจยัง <laughs> แม่กันก่อยพาเจ้ามาเลี้ยงที่คู่มือเจ้าจอยอีหลีเด้ ชอบอันไหนชอบอันไหน เฮ้ยเรียนไว้เถอะเนาะโอ้โหระวังระวัง เบาๆ
เอาค่อยๆค่อยๆขึ้น
เพิ่นมักอันนั้นน่ะ แมว แมวให้มาดูข้างหลัง แมว แมว
แมว
แมว มาหน้าช่วยแล้วมันก็ มันจะควบคนลาแล้วพี่น้อง สถานการณ์ ใช่ของเขาขึ้นเรื่อยๆครับครับครับ เพิ่นมักอันนี้ไหม หยัง หยังคือคือหัวแห้งกันเป็นหยัง หยังคือหัวแห้งเด้อ เป็นจากหัวนี่พี่น้อง มันอยากหัวแห้ง ขามันบ่ฮอดเด้ เออ เอ้ยต้อง เออ พี่น้องว่า เออ ยังจังพอใจ นี่ฝากออกกำลังกายวะ
สาวนะขับรถบิ๊กไบค์โคตรเท่
เออ สาวสองคน
ช่วยด้วยพ่อ
เออ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
มากกว่า
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ญาตินี่เลยพี่น้อง
ช่วยด้วย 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 ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ช่วยหนูหน่อย หนู ช่วยหนูหน่อย
แม่ลูกญาติที่รีบริษันเลยนะ
เออแม่จับเยอะไม่ต้องกลัวหรอก
จับไว้ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ